สวัสดีครับ พบกับช่องเตะเข้ามุม ช่องที่จะพาทุกท่านเข้ามารับชมการวิเคราะห์บอลแบบเน้นๆ ทีเด็ดบอลวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยดีกว่าครับ สิงห์บลูแผลงฤทธิ์ชัยชนะนัดที่ ห้า ติดต่อกัน รอต้อนรับแมวดำที่ฟอร์มกำลังดี ณสแตมฟอร์ดบริดจ์เชลซีกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมที่สุดของฤดูกาล โดยทำผลงานชนะติดต่อกันถึง สี่ นัดในทุกรายการ และเพิ่งระเบิดฟอร์มถล่มคู่แข่งในถ้วยยุโรปมาอย่างขาดลอย พวกเขามีสถิติที่ยอดเยี่ยมในการเล่นในบ้านปีนี้ โดยมีเพียงแมนเชสเตอร์ซิตี้เท่านั้นที่เก็บแต้มในบ้านได้มากกว่าพวกเขาในพรีเมียร์ลีกตลอดปี สองพันยี่สิบห้า แม้ว่าจะมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนหลายคน รวมถึงการขาดมาโลกุสโต แต่การกลับมาของริสเจมส์และผู้เล่นอายุน้อยที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นอย่างเอสเตเวลและเปโดรเนโตในแนวรุก ก็พร้อมที่จะสร้างความอันตรายให้กับคู่แข่งได้อย่างต่อเนื่องซันเดอร์แลนด์เองก็มีฟอร์มที่น่าประทับใจเช่นกัน หลังจากการเลื่อนชั้น โดยเก็บได้ สิบสี่ คะแนนจากแปดนัดแรก ซึ่งเป็นสถิติที่ดีที่สุดของพวกเขานับตั้งแต่ฤดูกาล หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ศูนย์ อีกทั้ง Black Cats ยังมีสถิติที่น่าทึ่งในการไม่แพ้ทีมจากลอนดอนในการเล่นนอกบ้านถึง สิบสาม นัดติดต่อกัน แต่กระนั้นสถิติโดยรวมในการเจอกับเชลซีในพรีเมียร์ลีกนั้นดูไม่สู้ดีนัก ด้วยพวกเขาพ่ายแพ้ไปถึง ยี่สิบเอ็ด ครั้งจากการพบกันสองหกครั้งหลังสุด ด้วยปัจจัยด้านความมั่นใจ และฟอร์มการเล่นที่ร้อนแรงอย่างต่อเนื่องของเชลซี โดยเฉพาะในเกมเหย้า คาดว่าสิงห์บลูที่มีขุมกำลังสำรอง พร้อมที่จะลงมาสร้างความแตกต่างจะสามารถเอาชนะไปได้ แม้ซันเดอร์แลนด์จะสามารถสร้างความยากลำบากได้ในบางช่วงก็ตาม ทีเด็ดฟันธงเชลซี คู่ต่อมา ปีศาจแดงฟอร์มกำลังเข้าฝัก หวังล้างแค้นนกนางนวลที่มีสถิติสุดแกร่งณโอลด์แทรฟฟอร์ด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ดีที่สุดในฤดูกาลนี้ ภายใต้การคุมทีมของลูเบนอโมริม โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่คว้าชัยชนะนอกบ้าน เหนือแชมป์เก่าลิเวอร์พูลมาได้ทำให้พวกเขาเก็บชัยชนะในลีกติดต่อกันสองนัด เป็นครั้งแรกในยุคของกุนซือชาวโปรตุเกส และมีความมั่นใจสูงในการกลับมาเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดซึ่งพวกเขาชนะเกมลีกสามนัดติดต่อกัน อย่างไรก็ตาม ปีศาจแดงต้องเผชิญกับสถิติที่น่ากังวลอย่างยิ่ง ในการเจอกับไบรตันโดยแพ้ไปหกจากเจ็ดนัดหลังสุดในลีก และที่สำคัญกว่านั้นคือ นกนางนวลคว้าชัยชนะในเกมเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดสามนัดติดต่อกัน ซึ่งถือเป็นสถิติที่ยอดเยี่ยม ไบรตันเองก็มีฟอร์มที่สม่ำเสมอในลีกช่วงหลัง แม้จะมีปัญหาในการเก็บคลีนชีตแต่ก็ไม่แพ้เพียงสองคนจาก สิบสาม เกมหลังสุด แดนนี่เวลเบกที่กำลังฟอร์มดีจะเป็นภัยคุกคามสำคัญในการกลับมาเยือนรังเก่า ด้วยฟอร์มที่กำลังพุ่งขึ้นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและความกระหายที่จะล้างแค้นและทำลายสถิติที่ไม่ดีต่อไบรตัน แต่ด้วยสถิติอันน่าทึ่งของทีมเยือนในการมาเยือนสนามแห่งนี้ คาดว่าเกมจะออกมาสูสี และมีประตูเกิดขึ้น แต่ปีศาจแดงน่าจะสามารถบีบเก็บสามแต้มสำคัญไปได้อย่างหวุดหวิด ทีเด็ดฟันธงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คู่ต่อมาคู่สุดท้ายของวันนี้ลิเวอร์พูลเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากในลีกด้วยแพ้มาสามนัดติดต่อกัน และมีปัญหาในการรักษาความได้เปรียบในช่วงท้ายเกม อย่างไรก็ตามชัยชนะถล่มทลาย ห้าต่อ หนึ่งเหนือไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกลางสัปดาห์ ได้ช่วยคลายความกดดันที่มีต่ออาร์เนสล็อตและเพิ่มความมั่นใจให้กับทีมอย่างมาก แม้ว่าพวกเขาจึงยังมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บในแนวรับ และสถิติการแพ้สี่นัดติดต่อกัน ในการไปเยือนทีมในลอนดอนเป็นสิ่งที่น่ากังวล แต่ฟอร์มในเกมยุโรปแสดงให้เห็นถึงศักยภาพในแนวรุกที่ยังคงเฉียบคม เบรนท์ฟอร์ดเองก็เพิ่งคว้าชัยชนะนอกบ้านนัดแรกภายใต้โค้ชขึ้นใหม่เหนือเวสต์แฮม และมีสถิติที่ยอดเยี่ยมในการเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในบ้านฤดูกาลนี้ แต่พวกเขาแพ้ลิเวอร์พูลมาห้านัดติดต่อกันแล้วการได้จอร์แดนเฮนเดอร์สัน อดีตกัปตันหงส์แดง ลงเผชิญหน้ากับทีมเก่าจะเป็นแรงกระตุ้น อย่างไรก็ตามด้วยฟอร์มการทำประตูอันร้อนแรงของลิเวอร์พูลในเกมล่าสุด และแรงจูงใจที่จะยุติความพ่ายแพ้ในลีก คาดว่าหงส์แดงที่มีขุมกำลังในแนวรุกที่แข็งแกร่งกว่า จะสามารถบุกมาคว้าสามแต้มไปได้ แม้จะเป็นเกมที่ไม่ง่ายก็ตาม ทีเด็ดฟันธงลิเวอร์พูลและนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับที่เตะเข้ามุมให้นำมาฟังทุกท่าน ถ้าชื่นชอบชื่นใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ